อสูรข้างขึ้น ผู้หลงไหลในงานศิลปะ วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของเกียกโกะ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ อสูรข้างขึ้นลำดับที่ ห้า เกียกโกะในอดีตนั้น สมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เกียกโกะเป็นลูกของชาวประมง โดยเกียกโกะนั้นชื่อจริงก็คือมานางิ โดยในตอนเด็กมานางิเห็นพ่อและแม่ต้องตายในสภาพที่บาดเจ็บแบบไม่ทราบสาเหตุ แต่พอมานางิเห็นพ่อและแม่ในสภาพที่เลือดท่วมตัวแทนที่จะเสียใจ มานางิกลับรู้สึกว่าพ่อแม่ในสภาพนี้นั้นดันงดงามขึ้นมาเหมือนกับเป็นงานศิลปะ พอมานางิโตขึ้นก็ไล่ฆ่าสัตว์ไปทั่ว และเอาซากของสัตว์พวกนั้นมาใส่ไว้ในไหเพื่อทำเป็นงานศิลปะทำให้พวกชาวบ้านนั้นต่างพากันคิดว่ามานางิบ้าไปแล้วตั้งแต่เห็นพ่อกับแม่ของเขาตาย อยู่มาวันหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งไปด่ามานางิว่าผลงานของมานางินั้นเป็นผลงานอะไรก็ไม่รู้ที่ดูโสโครกมากทำให้มานางิโกรธมากๆ จึงสังหารเด็กที่ด่าเขาแล้วจับเด็กที่ด่าคนนั้นมาทำเป็นงานศิลปะในไหพอพ่อและแม่ของเด็กรู้เข้าก็โกรธมากจึงเรียกพวกชาวบ้านไปลุมแทงร่างของมานางิแต่ทว่ามานางิที่โดนแทงไปนั้นกลับไม่ตายสักที ในตอนนั้นเองมูซันก็มาหามานางิแล้วก็เปลี่ยนให้มานางินั้นกลายเป็นอสูรจากนั้นมานางิในร่างอสูรก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเกียโกะแล้วไล่ฆ่าพวกชาวบ้าน จากนั้นก็จับนำมาทำเป็นงานศิลปะในหลายรูปแบบ ส่วนร่างกายของเกียโกะก็มีรูปร่างที่แปลกไป เพราะเป็นการเอาซากของคนที่เขาฆ่ามาต่อกับร่างกายของเขา เกียโกะเริ่มสรรเสริญมุซันที่ทำให้เขากลายเป็นอสูรเป็นอย่างมาก ชีวิตของเกียโกะหลังจากนั้นเขาก็ไล่ฆ่าคนมากิน หรือไม่ก็ทำเป็นงานศิลปะ แต่เกียโกะก็ยังช่วยมุซันหาเงิน ด้วยเขานั้นสามารถสร้างไหสวยๆเพื่อเอาไปขายได้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเรื่องราวของอสูรข้างขึ้นลำดับที่ ห้า เกียโกะที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ต่อมา